สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ FC ฮะ อะไรนะ ป่าไม้ประเมินความเสียหายแค่70,000โอ้โห ย้ำนะสิครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นเพียงแค่จานิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันให้สิโป๊ะแตกครับ จับคนโกหกครับทุกท่านครับ จับคนโกหกครับในนิทานเรื่องนี้ครับนะ อึ้งครับเมื่อพี่เกิบแปดริ้วนะครับใกล้เขาเหลียงซานในนิทานเรื่องนี้ออกมาบอกว่าป่าไม้ประเมินความเสียหายแค่70,000นะครับ เตรียมเงินไป1 ล้านบาทนะครับ แต่เสียเงินค่าประกันตัว50,000 บาท โอ้โหมันหยามมันหยาม FC ครับนี่พวกมึงหยุดตอแหลที่ไหนโล้น ฟาร์มเสียหายแค่70,000เป็นไปได้เหรอดินเท่าไหร่แล้วฮะดินเท่าไหร่ดินน่ะตอบหน่อยดิว่าดินน่ะเท่าไหร่แล้วพี่โล้นโหมึงหลอกคนอื่นหลอกได้มึงหลอกกูหลอกไม่ได้หรอกนะนะพี่เกิบแปดริ้วนิทานนะนิทานนะมึงไหวปะเนี่ยมึงแดกมั่งแดกแบนมั่งไอ้เหี้ยไม่ได้แดกแต่ยาดองใช่ไหมสมองไปหมดแล้วกินแต่หม้อนะครับอยู่กับหม้อสมองปกติไปหมดแล้วทุกท่าน FC ครับ เกิดประกาศว่าเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ไปศาลวันที่4นะครับ ว่าได้เตรียมเงินไป1 ล้านบาท โอ้โหอลังการงานสร้างกะว่าต้องใช้เงินเยอะนะครับนะ เตรียมเงินไป1 ล้านบาท แล้วยังมีหน้ามาพูดว่าอะไรมีหน้ามาพูดว่าเราได้เช็คแล้วนะครับ ว่าเราต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่อ้าวมึงเช็คแล้วเหรอเตรียมเงินเท่าไหร่มึงเตรียมเงินไป1 ล้านมึงต้องเสียมา1 ล้านสิหรือว่ายังไงหรือว่ายังไงตอบสิมึงนี่โม้จริงๆเลยโม้เย็ดมดจริงๆเลยมึงเนี่ยคำพูดแบ่งให้หมามันแดกบ้างหมาข้างบ้านนะมันผอมหมดแล้วไอ้เกิบมึงเป็นทนายอะไรของมึงนะครับผมนะครับนะกับลูกความผมนะครับเตรียมเงินไป1 ล้านบาทก็กะว่านะครับนะแต่สุดท้ายก็เสียประกันตัวแค่50,000 บาทนะครับนะครับนะแล้วก็ป่าไม้ประเมินความเสียหายมาแค่70,000 บาทอุ้ยจริงหรือเปล่ากูเช็คข่าวมาไม่ใช่นะจระเข้เขาไม่อยากหักหน้ามึงเข้าใจปะจระเข้เขาไม่อยากหักหน้ามึงนะอย่ามาโกหกสังคมมึงอย่าบิดสิ บิดอย่างอื่นนะบิดได้บิดมงบิดหม้อบิดได้แต่บิดเรื่องนี้บิดไม่ได้เขาเช็คกันได้ มึงไหวไหมเนี่ยไปแดกแฟบที่ผ่ายล้างลำไส้หน่อยลำไส้มึงเหม็นเน่ามากเลยไอ้เกิบมึงเชื่อกูนะ ว่างๆนะ ไปล้างลำไส้ด้วยการแดกแฟบมึงเอาแฟบข้างบ้านตรงข้างเครื่องซักผ้านะมึงคนใส่ขวดเขย่าเขย่าเขย่าดื่มแม่งเข้าไปเลยเครียดมึงเชื่อกูดิ มึงอย่าไปอยู่เลยในโลกโอ้โหหลอกลวงเงี้ยมึงแดกเข้าไปเยอะแฟบอะนะลำไส้ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่า ป่าไม้ประเมินความเสียหาย70,000มึงคิดให้มันดีๆ นะครับบ่อกี่บ่อสระกี่สระดินเท่าไรลูกบาศก์เมตรเท่าไรไปคำนวณดีๆมึงนี่แม่งบิด จาก700,000เหลือ70,000เป็นไปได้ยังไงทุกท่าน ประเมินความเสียหายเป็น700,000แต่ไอ้รถมาบอก70,000ลดไปต้อง10 เท่ามึงไหวไหมเนี่ยไอ้เกิบ กูหัวจะปวดเมื่อวานก็โดนอาม่าตอกหน้าทีอีกแล้วชิบหาย อาม่าขับก็หาว่ากูขับมึงชีวิตมึงมีอะไรจริงบ้างกูถามมึงหน่อยสิ วันๆจะหาเงินไปตีหม้อนะครับวันที่4ได้เงินจากอีดำมาก็สุดท้ายเรียบร้อยครับ ฉลองตีหม้อครับเดินทางเข้ากรุงเทพโล้นเดินทางเข้ากรุงเทพมาแล้วตีรู้ตัวกันหรือยัง มันมาตีหม้อครับทุกท่าน มันเบื่อของสกลนครแล้วรู้เรื่องอย่างโล้นตอนนี้โล้นอยู่กรุงเทพนะ โล้นอยู่กรุงเทพ ได้เงินใจดำมาวันที่4ได้ข่าวว่ามาตีหม้อครับท่าน FC ครับนะที่โพใส่ครับ มึงนี่โอ้โหชีวิตมึงนี่แบบสุดยอดเลยจริง กูไม่เคยเจอใครแบบมึงมาก่อนเลย กูถามว่า ผมถามว่ามึงมีอะไรจริงบ้างกูถามหน่อยว่ามึงมีอะไรจริงบ้างนะสิ นะครับโลนได้เงินก้อนสุดท้ายมาแล้วครับนะล่าสุดนะสิ ได้เงินก้อนสุดท้ายมาจากอีดำแล้วดำให้ตังค์มาแล้วครับเงินก้อนสุดท้ายนะครับนะ ก็ได้เงินก้อนท้ายปุ๊บก็บินมาเลยครับบินขึ้นกรุงเทพครับเพื่อมาตีหม้อครับ ทุกท่าน นะครับผมนะครับกับลูกฟาร์มผมนะครับ ได้เตรียมหลักทรัพย์มา1 ล้านบาทนะครับที่เตรียมเงินมา1 ล้านบาทนะครับ สุดท้ายเสียแค่50,000นะครับนะฟาร์มประเมินการเสียหายแค่70,000ป่าไม้ประเมินฟาร์มเสียหายแค่70,000ไอ้พวกนั้นก็เล่นเกินเบอร์กันนะครับว่าประกัน200,000 300,000ถ้า50,000มึงจะเอาบ้านเขาทำแปะมึงเหรอมึงโกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ มึงเดินมึงฟังกูนะมึงเดินไปข้างบ้านมึงเดินไปหลังบ้านเครื่องซักผ้าใช่ปะ มึงเห็นน้ำยาปรับนุ่มปะนะน้ำยาปรับนุ่มก็ได้ หรือแฟบก็ได้แดกแดกแดกเข้าไป มึงแดกเข้าไปมึงเชื่อกู มึงจะเอาความจริงมาพูดบ้างมีอะไรจริงบ้างเมื่อวานเนี้ยฮะ ไอ้สิครับคดีใหญ่ๆระดับประเทศป่าไม้ระดับประเทศเขาเสียกันเท่าไหร่ มึงนี่แม่งสตอบอแหลสังคมไอ้เกิบ ไอ้ชิบหายไปเงือบ กูเหนื่อยใจกับมึงแล้ว ฮะเหนื่อยใจกับมึง ออกมานั่งพูดแถแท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 FC นะครับไม่ต้องบอกไม่ต้องห่วงครับนะชนะใสๆนะ FC ครับนะ คดีอะไรผมทำให้นะครับลูกฟาร์มผมเก่งมากครับลูกฟาร์มผมคนนี้ฉลาดมากครับ กูเห็นลูกฟาร์มมึงฉลาดทุกคนนะติดคุกทุกราย สี่คิ้วไหนสี่คิ้ว เอ้ยอุ้ยสี่คิ้วไหนสี่คิ้วตอบหน่อยสี่คิ้วไอ้เกิบสี่คิ้วอ่ะ อย่านะนะ ไอ้จัด ไอ้เหี้ยหัวจะปวดกู ผมดูมันก็เหมือนดูตลกอ่ะ มันตลกนะมันก็เป็นตลกคนหนึ่งอ่ะสรุปมึงเป็นทนายหรือเป็นตลกมึงตอบกูสิ มึงเป็นทนายหรือมึงเป็นตลกมึงไปเปิดวงแข่งกับสามชาไป มึงเชื่อกูดิ มึงอย่าไปเป็นทนายไปเป็นตลกเถอะนะครับ ชนะใสๆ FC ครับมีสตินะ ดินกี่คันรถ นะครับความเสียหายของป่าละเมาะเนี่ย ดินกี่คันรถลองไปคำนวณดูนะครับแร่ทงแร่ธาตุที่ต้องเสียหาย เขาคิดหมดเลยนะลองคิดดูว่า70,000จริงเหรอ ผมถามท่านหน่อย70,000จริงเหรอ ฮะ โธ่700,000นะสิพูดสิ ออกมาพูดความจริงบ้างมึงอ่ะ มึงอย่ามาเป็นทนายเลยมึงเป็นตลกไปมึงเชื่อกูเถอะไปเปิดคณะเลยไปเปิดคณะ นะเดี๋ยวตั้งชื่อให้นะครับนะ เกิบลำเพลิน ชาชา เหนื่อยใจกับไอ้นี่ครับผมเหนื่อยใจกับ ไอ้เกิบนะที่สี่ครับไอ้เงิบเนี่ย ไอ้หัวรถไอ้หัวละล้านอ่ะ มันทุเรศอ่ะออกมาบิดอ่ะ ครับออกมาชมลูกฟาร์มตัวเองก็ได้เงินไงมึงต้องชมอยู่แล้วมึงได้เงินไปแล้วก้อนสุดท้ายมึงได้เงินไปแล้วก้อนสุดท้ายมึงก็ชมมาดิ ได้เงินปุ๊บขึ้นกรุงเทพเลยครับนี่มาตีหม้อครับนี่ สายรายงานมาว่าขึ้นกรุงเทพครับ สายรายงานมา ครับว่าขึ้นกรุงเทพ นะ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เดี๋ยวเจอกูอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปจัดมึงอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวกูจัดให้มึงอีกคลิปหนึ่ง มึงวางกูนะมึงฟังนะนิทานเรื่องนี้นะ มึงฟังไว้ดีนะมึงเดินไปหลังบ้านไปแดกแฟบมึงเชื่อกูเขย่าเลยปั๊บปั๊บปั๊บเช็ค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 ดื่ม นะไอสัตว์อย่าเป็นทนายเลยไปเป็นตลกไป ส้นตีน